สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเอเลสเดนเพเยอร์นะครับวันนี้ผมจะมาเล่น game Minecraft นะฮะ map Bed Wars นะครับอันนี้เป็น map ที่ผม ซื้อมานะฮะอยู่ใน Marketplace นะครับผมไม่ได้ซื้อถาวรนะเป็น Marketplace Pass นะครับผมก็ map นี้นะฮะเป็น map ที่เราหลายคนน่าอยากจะเล่นกันแน่นอนนะเพราะว่ามันคือ Bed Wars นะฮะ game มินิ game ที่เด็กๆทุกคนชอบเล่นกันนะฮะผมก็ชอบเล่นเหมือนกันนะครับก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะอันนี้มันสามารถปรับบอทด้วยนะนี่ฮะมีบอทได้ด้วยเราเอากี่ตัวนะฮะ ได้หมดเลยนะฮะผมเอาบอทสัก3ตัวแล้วกันนะฮะมี map ด้วย map ไหนดีเอา map snow แล้วกันนะครับเพราะมันกำลังคริสต์มาสพอดีนะฮะ Snow Village นะครับ อันนี้นะเป็นคลาสนะฮะให้เราเล่นได้นะแต่เราเหมือนยังเล่นไม่ได้มันต้องปลดล็อกก่อนนะฮะ โอเคต้องชนะ2 game อะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นคลาสเริ่มต้นนะฮะ อันนี้คลาสอะไรเนี่ยมีแต่คลาสแปลกๆทั้งเลยนะฮะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมนี่ลุย โอ้มาแล้วให้เหล็กมา30ก้อนเหรอ แล้วก็ NPC อ๋อนี่ไงเราแลกได้นะนี่ฮะเอามาแลกเลยปึ๊บ นี่เครื่องผลิต เขาทำดูดีอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาอาวุธก่อนนะฮะ รอเครื่องผลิตทำไมผลิตช้าจังเลยเครื่อง อันนี้เราต่อบล็อกก่อนแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ผมลง add-on แสงสวยงามด้วยนะฮะ ผมว่าไปตรงนี้ดีกว่า นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ จึ๊บ วางลงไปปึ๊บอุ้ย อันนี้บัง ฮึบ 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 ฮึบฮึบ มาต่อรัว โอเคถึงแล้ว เพชรเพชรเพชรอุ้ยได้เพชร ตรงนู้นมีใครอยู่ไหมเนี่ยน่าจะไม่มีนะเพราะงั้นเรากลับบ้านก่อนแล้วกันผมต้องทำอาวุธก่อนนะไม่มีอาวุธมันสู้ไม่ได้ ชึบเข้าทางหน้าต่างเลย เข้าไม่เข้าตามตอกออกไม่ตามประตูนะฮะ อาวุธมีครบไหมเนี่ยมีชุดเกราะมีอาวุธหมดครบดีนะเขาทำดูดีนะเนี่ย แต่เหมือนเราจะเงินไม่พอนะเนี่ย งั้นผมเอาเป็นดาบก่อนแล้วกันดาบนี้ก่อนแล้วกันนะฮะโอเค ต่อไปฝั่งนี้ด้วยดีกว่าเราจะเก็บทรัพยากรให้หมดฮะ resource ทั้งหมดต้องเป็นของเรานะ ปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเคต่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมพลาด โอ้โหตายเลยอ่ะ เอ้ยเพชรหายเว้ยแต่บล็อกไม่หายเว้ยยังดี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 โอ้นึกว่าบล็อกหายนะเนี่ยเศร้าเลยนะถ้าบล็อกหายอ่ะ ต่อก่อนปึ๊บโอเคผมจะไม่อันนี้ละผมจะไม่ใช้ fast bridge ละ โอเคเก็บเพชรก่อน ไม่รู้บอทมันทำอะไรกันอยู่ตอนนี้นะฮะ แต่ผมต้องการเพชรเยอะๆก่อนนะฮะตอนนี้เราต้องอัปเกรดให้ตัวเอง <laughs> ลิ้นพันอัปเกรดให้ตัวเองโหดๆก่อน ไปตรงนั้นต่อ ปึ๊บเตียงเราปล่อยโล่งๆไปเลยเพราะเราเล่นกับบอทไง ไม่มีใครเล่นด้วยเศร้าไง <laughs> เลยต้องมาเล่นคนเดียวนะฮะ โอเค ฝั่งนู้นมีทองด้วยอ่ะน่าสนใจนะทองเนี่ย ต่อบล็อกไปหน่อยแล้วกันปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมชอบเวอร์ชันนี้มากเลยนะมันไม่ต้องแบบว่าเอื้องตัวไป ด้านใต้บล็อกอะสามารถต่อได้เลยมันดีมาก ผมก็ทำมาเพื่อให้มือถือเล่นได้ง่ายๆเนาะ โอเคปึ๊บ นี่อันนี้บ้านใครเอ่ยอันนี้น่าจะไม่มีนะ เก็บก่อนเลยโดมาโดมา โดคินโดคินนะไม่มีนะฮะไม่มี โอเคตรงนี้ไม่มีปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัยเดี๋ยวผมไปซื้อบล็อกเพิ่มก่อนนะฮะ กลับบ้านก่อนเลยปุ๊บ มา ตอนนี้เรามีเพชรเยอะแล้วเรามาแลกหน่อยแล้วกัน เอาของเทพๆเลย มาอาวุธนี่ไงดาบนี่มาเลยปุ๊บ ชุดเกราะเอาอะไรได้บ้างชุดเกราะแลกไม่ได้แล้วอ๋อได้หมวกได้หมวก โอเคหมวก ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ แล้วก็แลกบล็อกเพิ่มนะฮะเอาเป็นบล็อกนี้แหละ เราจะเริ่มบุกไปตรงกลางเลยแล้วกันนะฮะ ปึ๊บรวบรวมทรัพยากรเฮ้ยนั่นไงบอทอยู่นู่นบอทอยู่นู่นเอ้บอทน้อย ฉันเห็นแกแล้วฉันเห็นแกแล้ว มันกำลังต่อบล็อกอยู่ทุกคน ดูดิ มันต่ออย่างช้าเลยต่ออย่างเอื่อยเฉอยเลยอะ อึบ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 แต่เดี๋ยวนี้เจ๋งมากเลยนะบอทแบบมันแบบมีความสามารถอย่างเงี้ย เฮ้ย มันช่วยต่อบล็อก มาช่วยต่อบล็อก เฮ้ยเฮ้ยมันรู้ด้วยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยโอเค โอ้โหนึกว่ามันจะมานี้ซะแล้วโอเคบอทมาอุ้ยเมื่อกี้มันเสียวเลยผมนึกว่าจะตกนะเมื่อกี้ มาบอทเลยจะสู้กับมนุษย์ เป็นแค่บอทนะแกน่ะ มา นี่แน่ ทุบเตียงปึ๊บแตกหนึ่ง โอเค เสร็จเป็นหนึ่งนะบอท ต่อไปตรงไหนอีก ไล่หาบอทต่อ Skyblock vs บอทนะฮะ โอ้เราได้เยอะมาก เรามาแลกเกาะกันเลย ปึ๊บ ปึ๊บโอเค มาเปลี่ยนชุดเกาะ ใส่เป็นในเกาะนี้แล้วนะฮะ ต่อไปฝั่งนี้ต่อ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กว่าจะถึงเป็นชาติมั้งเนี่ย โอเค มาแล้วมาแล้วไป เดี๋ยวเพชรอีกเยอะเลยตรงนู้นมีบอทไหมเนี่ย ผมจะไล่หาทีละเกาะเลยนะฮะ แล้วเราจะไล่ฆ่าบอทให้หมด ถือเป็นอัน success จึ๊บชึบมาโดดเลย ปึ๊บ อันนี้ก็ไม่มีนะฮะอันนี้ปลอดภัยเหมือนกัน โอเคเหลืออีกที่หนึ่งแล้วนะเหลือตรงนู้นนะฮะ เหลือบอทอีกหนึ่งตัวใช่ไหม อ๋ออีกสองอีกสองอีกสอง พอมันขึ้นเลข2เลฟ2นะฮะ บอทจะหมดแล้วบล็อกจะหมดแล้ว เป็นไงแสงสวยไหม บรรยากาศดูดีขึ้นเยอะนะพอลง add-on แสงเงาแล้วอะ เนี่ยบรรยากาศดีมาก ปึ๊บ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  โอเค นั่นไงนั่นไงบอทบอทบอทนั่นไง มีชื่ออยู่มันทำอะไรอยู่นะบอทอ่ะ บอท ตัวโดนจ้วง ปึ๊บปึ๊บ ไม่มีเพื่อนเล่นก็เล่นแบบนี้ได้นะฮะเพราะว่า คนเดียวนะฮะ มา เควินเควินเควินแตกไป เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง เก็บก่อนเก็บก่อน มาแลกเกาะ แลกธนูได้ด้วยเว้ย นี่เอามาเลยธนู ปึ๊บ มาเบสดีทอยเฮ้ยบอทแม่งทำลายเตียงผม บอทมันทำลายเตียงผมโอ้โหบอทมันเหลี่ยมนะเนี่ยเอ้ยมันรู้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  เดี๋ยวผมมานี่ก่อนเขาเรียกอะไรนะเอาบล็อกก่อน ชึบ คนเวียดบอทจะแพ้ไหมเนี่ย นี่ถ้าเกิดแพ้บอทนี่ฮาเลยเนี่ย ผมจะตกไม่ได้นะทุกคนถ้าเกิดผมตกนี่ผมจบเลยนะเพราะว่าไม่มีเตียงแล้ว จึ๊บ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  โอเค ต่อบล็อกไปทางนี้ต่อ ปึ๊บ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 ตกไม่ได้ตกไม่ได้ต้องชั่งใจไว้นะว่าเราจะรีบไม่ได้ ช้าๆได้พาเล่มงาม มา ฮึบ ตัวนี้ก็ไม่มีบอทเว้ย บอทอยู่ไหนวะรอเจอยิงให้ร่วงเลยคอยดูบอท บอทก็บอทเถอะบอกเลย เดี๋ยวนี้คอมพิวเตอร์มันเก่งมากเลยนะ คนทำ map ก็เก่งนะฮะ แต่บรรยากาศมันจะวังเวงเงาๆนิดนึงนะเพราะว่ามันก็ยังไงก็คือบอทเลยเนาะมันก็จะแบบไม่ได้แบบ มันไม่ได้คึกคื้นเหมือนกับคนอะ โอเค นี่เจอมันแล้ว <laughs> เจอเตียงบ้านมาแล้ว แกทำให้ฉันเสียเวลามากเลยนะรู้ไหมแก ดูก่อนหลังไม่มีโอเค มันตุยหลังเรา มาแล้ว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  มาแล้วปุ๊บ ปังระเบิดไปอีกหนึ่งตัว มาได้เวลาไล่ล่าบอทนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนะมันขุดได้ด้วยเหรอ มันขุดบล็อกมาเลยอ่ะเนี่ย เอ้า ชนะแล้วเหรอ อะไรวะยังไม่ทันทำอะไรเลย <laughs> ชนะแล้วทุกคน ชนะแล้วนี่ไงอ๋อเหมือนเราต้องชนะ2 game แล้วถึงจะปลดล็อกเป็นอันนี้นะฮะ อ๋อมันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ โอเคสรุปคือชนะเหรอเนี่ย ทำไมมันง่ายอย่างนี้เนี่ย โอ้โห ง่ายจัดเลยอ่ะ โอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นแบบที่ดีอยู่แบบหนึ่งนะฮะครับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะผมชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไปเจอกันใหม่ part หน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันจ้า